击溃命运的诅咒，让故事破晓。
ไม่ดีแล้วเจ็ดจิ้งจอกปีศาจหมื่นปีเหรอ แย่แล้ว หรือว่านี่จะเป็น รังจิ้งจอกปีศาจ พี่ ท่านดูดซับวงแหวนตามสบายข้าดูแลตัวเองได้ ปกป้องท่านได้ด้วย แปลกจังเหมือนพวกมันรู้การโจมตีของข้า เคลื่อนที่พริบตา พวกเจ้าสะกดรอยตามเรามาแล้วใช้อสรพิษม่านเขือหลัวล่อเราเข้ามาในรังใช่ไหมรอจนพี่เริ่มดูดซับวงแหวนแล้วจึงเล่นงานข้า ชะ เฮ้ย ปกติแล้ว สัตว์วิญญาณปีศาจจิ้งจอกไม่รวมฝูงชอบอยู่เพียงตัวเดียว แต่ปีศาจจิ้งจอกฝูงนี้กลับอยู่รวมกันเป็นฝูงรุกล้ำกันเป็นขั้นตอนนี่มันอะไรกัน เจ็ดตัว เจ็ดตัว หรือนี่คือ ปีศาจจิ้งจอกสามตาเจ็ดร่างในตำนาน รู้แล้วล่ะ ทักษะที่สองเสน่ห์อาคม แปดกระบวนสังหาร ท่านพ่อท่านแม่ พวกเรากลับมาแล้ว
พวกเรากลับมาแล้ว
ปลอดภัยกลับมาก็ดีแล้ว ดูเหมือนว่า พลังวิญญาณพวกเจ้าจะเพิ่มขึ้นนะ
ใช่ครับ สามวันนี้ถึงลำบากอยู่บ้าง แต่ข้าชดเชยวงแหวนของจักรพรรดิเงินครามครบเก้าวงแล้ว ขอเท้าเทียนก็ดูดซับวงแหวนได้สองวง เสี่ยวอู่ก็ดูดซับการรวมพลังจิตแห่งกะโหลกเสน่ห์อาคมของปีศาจจิ้งจอก พลังวิญญาณระดับเจ็ดสิบหก หลายวันก่อน ตอนที่อยู่ในป่า เจอกลุ่มวิญญาจารย์ของจักรวรรดิมาชิงของในทาราสองขั้ว ข้าเกรงว่าพวกเขาจะส่งคนมาอีก ข้าจึงอยากทำเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร เสี่ยวซานมั่นใจไหมว่าทำให้แม่เจ้าคืนร่างมนุษย์ได้
ไม่ต้องเป็นห่วง จากกระบวนการคืนชีพให้เสียวอู่ข้าเข้าใจวิญญาณยุทธมากขึ้นอีกขั้น จากวิธีของข้าแม้จะไม่เห็นผลในทันทีแต่จะช่วยให้ท่านแม่ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นรอช้าไม่ได้ เราเริ่มกันเลยเถอะ